สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ามื้อนี้ยายนงพามากินข้าวก็ตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งยายนงบ่ได้กินโดนแล้วกับพี่น้องเอ้ยพี่น้องที่คิดอยาก อากาศสิเย็นๆจ้ามื้อนี้ฝนตกเมื่อคืนทั้งคืน จ้าพี่น้องก่อนสิกินยายนงก็ขอฝาก กำลังแรงใจจากพี่จากน้องเบิดสุขุสุขคนจ้า เอฟ ซี ทั้งเก่าทั้งใหม่แฟนเก่าแฟนใหม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคนจากคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา น้องๆลูกๆหลานๆจ้ามากินส้มตำกับยายนงจ้า มามาจ้า เมนูกับบ่มีหยังมากมายจ้ะพี่น้องยายนงใส่ตำบักหุ่งตำหน่วยบ่ใหญ่จ้ะตำหน่วยน้อยๆพอพอพอกินพออิ่มจ้ะ แล้วก็ได้ไข่จากห้างจ้ะพี่น้องมื้อเช้ายายนงลงไปเอาไข่ ไข่เพิ่นบ่บ่เบิดจ้ะพี่น้องยายนงก็เลยมาต้มก็ตำบักหุ่งจ้ะก็ได้ใบชะพูได้มะเขือจ้ะผัก ได้ผักกระถินริมรั้วได้บักแข้งจ้ะพี่น้องมามาจ้ะจ้ามามากินข้าวกับยายนงจ้า คำแรกแห้งหมานแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ยายกินกับยายไหมลูก บ่ได้กินโดนอีหลีได้จ้ะตำบักหุ่งเป็นเดือนแล้วนะยายนงบ่ได้กิน ก็สิแซ่บอยู่ดอกสิบอกพี่น้อง
เราปักไฟเนาะ
อืม แซ่บดีพี่น้อง อันใดบ่เฮาบ่ได้กินโดนๆซากกินก็แซ่บหลาย อืม น้องสาวน้องแอปไปกินด้วย มาลูกมา อืม อืม ทำเลย อืม น่าล้างไหมเนี่ยอืม
แม่ปักไหนปักดำใช่ไหม
เอสบอกกี่ครั้งแล้วเอส
เอิญ ครับ
เอากี่ครั้งแล้ว
บ่มี
ในร้านถ่ายคลิป น้องแอปกินได้ไหมมันเผ็ดนะลูก แม่ตำเผ็ดมากนะ ผักเหมือนบริสุทธิ์ยักยางอีได้พี่น้อง ผักในสวนจ้า บักเกลือบักแข้งบักแข้ง ให้น้องปลูกเองวัตถุกอย่างจ้ะ มะเขืออ่อนๆพี่น้อง เดือนกว่า น้ำปลาร้าหนุ่มนัวนัวพี่น้องใส่ปูดองอีกต่างหากจ้ะ เข้ากันไปยังอร่อย ใส่ปูนาดอง เห็นบ่เกิดพี่น้อง บังเนาะ ตำบักกัว ตำบ่หลายพี่น้องตำ ตำเฮ็ดแทนแจ่วซื่อๆ เผ็ดจ้ะพี่น้อง ตอนเช้ากินไม่ได้เลยเผ็ด นี่กับปูดองหอมพี่น้องหอม ให้น้องดองใส่อีกใส่ตู้เย็นไว้ซ้อมกับปูอร่อย ส้มตำจะนงมองไม่เห็นเลย ต้องกินทั้งแผงพี่น้องเอ้ยไม่เห็นห่วง เออแซ่บจ้ะพี่น้องตำบักหุ่งไหม ใส่กระปูดองไหมจะแซ่บขนาด โอ้ยหลานสาวออกแล้วจะกินบ่ได้ <laughs> น้องแอบเป็นเผ็ด เผ็ดใช่ไหมลูก อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งซากให้กินแอบดูสิแอบเอิญเอิญมาดูสิเอิญ เอิญเหมียวทำอะไรลูก เจ็บหน่อยเจ็บก่อนเร็ว เจ็บก่อนเร็ว เอาเข้าตรงนั้นก็แหละ อืม เอาที่ไว้ ใครจางทางพี่น้องเขากันเขายัง ให้น้องมีแก้วบ่องครับจ้ะ ฟันต่ำแก้วบ่องแซ่บแซ่บใส่บักแคนพี่น้อง แซ่บหลาย ที่หนังกินกับซะบันโอ้ย เข้ากันเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ไอ้น้องเขียวดีกินกับหนังได้สบายเลย อืมอืม มะเขือแข้งขมลูกมะแข้งขม นี่ก็เจียวบอง หนูอิ่มแล้วบ่ลูก หืม มันเผ็ด มันไม่กินกับไข่ ต้องแอบอยากกินเผ็ดไปทั้ง นึกว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งมันบ้านเฮาจ้ะใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกนงๆ แซ่บเวอร์พี่น้องเอ้ย ใบเสียผู้กินกับจ้ะ เอากัน ยอดผักกระถินกระโปรงเอเล่อยู่พี่น้อง ดองอีปูพี่น้อง <laughs> โตแล้วจ้ะ หอมเฮงๆพี่น้องเอ้ย น้องคายฝนกำลังดีจ้ะพี่น้องกำลังเล็ง ตกสมือเลยเนี่ย ไข่จางหังพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ
ก็จะเทียบกับระดับสิบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของความ
จำแจ้บอกกันพี่น้อง <laughs> แจ้บอกก็แซ่บ มันจะน่าแซ่บๆ พี่น้องจ้า ตำบักหุ่งกับไข่จ้างห้างเข้ากันไข่ห่างห้าง
แต่เขาไม่เลิก เลิกแต่เขาไม่เลิก ไอ้กันเราเวลา
อืม เบิดอีหลีพี่น้องตำบักหุ่งแล้วแต่บักกอกกับบักนาว จ้าพี่น้อง คลิปนี้เอาพอซ้ำนี้ก็น่าจะเนาะ
เอาที่กินตำบักหุ่งเบิดเด้
คลิปหน้า ติดตามหายายนงไปตลอดเป็นเพื่อนกันไปนานๆได้จ้ะเด้อสวัสดีจ้า
กูอยากกินเนาะ